เสาหินบ้านหลังร่วมทำบุญแห่ง100 บาท สาธุขอบคุณคุณโยมคุณโยมณัฐพงษ์นางรุ่งวรารัตน์บุญค่าพร้อมครอบครัวร่วมบุญ200 บาทสาธุ สาธุนะสาธุ ปูจาพระอีแม่ตรงเพศตรงเพศปูจาพระตรงเพศมาได้ เอาหยิบเอาเนอะ ปูจาอันละสาวอันละสาว แต่ว่าถ้าจะเอาเจ็ดสีครบหมดนั้น100 บาทนะ7 อัน 100ถ้าเอาอันละหนึ่งอันนี่20 บาทเอาอีแม่ตั้งใจเอ่ย เฮีย จิวเจสมบูรณ์พร้อมครอบครัวอุทิศ100 บาทเนาะ
แล้วคนเดินเนี่ยกันโยม
อันนี้เป็น
คนเดิน
นะ
นะคนเดิน ธรรมะ ครูบาเจ้า
อันนี้ค่าไฟนะถวายค่าไฟอ๋อสถานีเนาะโอเค อันนี้โล ตามไปหาเนาะอ๋อสาธุนะสาธุชัยยาสิทธิท่านังลาพังสติภาคกายังสุขัง